เฮ้ยมันสูงมากนะเดินไปซิเดินได้ไหม มันเห็นข้างล่างเลย
ไม่กล้า
มาเร็วมา เดินมาได้ เฮ้ย
ว้าว
มันสูงนะ
ป๊าระวังตกนะ
เฮ้ยตรงนี้
ป๊ามีคนเดินด้วย
เฮ้ยมีคนเดินข้างล่างด้วยดิ เฮ้ยเฮ้ยมันมีรังนกอยู่ข้างบนนู่น อุ้ยน้องนาขึ้นไปดูรังนกไหม
ขึ้น
ขึ้นไหม นี่ตรงนี้ก็มีรังนก นู่น เฮ้ยขึ้นไปรังนกไหนดีก่อนนะ ฮะ
นู่นดีกว่า
ไปรังนกตรงไหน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 อะ
หนูชอบสูง
เอาไปดิ
แล้ววันนี้มันจะ
ข้างล่างเป็นทางเดินฮะ
แล้วมันจะเดินยังไงอะ
เดินได้ อันนี้เข้าไปนั่งได้นะเนี่ย
ว้าวนี่ของนางฟ้า
ไหนอะ
เนี่ย
นู้นมันมีรังนกข้างบนนู้น
ป้าอย่าขึ้นไปอ่ะป้ามีของเล่นด้วย
ใช่
เล็กมาก
เฮ้ย เฮ้ยสวยนะจะไปดูรังนกก่อนไหม
ขึ้นไปดูในลึกดีกว่า เฮ้ยอย่า
ขึ้นไปขึ้นไปอย่าเดี๋ยวหล่นหนีค่อย ขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยบ้ารถลอยฟ้า
เร็วเร็ว
บ้ารถลอยฟ้า
เออ
ว้า
ขึ้นดีๆนะระวังลื่น
ป้าตอนลงแล้วจะลงไง ป้าแล้วเราจะลงยังไง
เดี๋ยวค่อยๆลงเดี๋ยวป้าลง นำ ค่อยๆระวังตกนะจับดีๆนะ
ตกอ่ะ
เอาเดินมางี้เดินมาตรงกลาง ไหนมีนกไหม
ไม่มีเลย
เฮ้ย ไหนอะ
มันเป็นไม้
เอามันเข้าไปนั่งได้นะน้องนาเป็นนกเป็นลูกนกยังไงดิ
เดี๋ยวหนูอยากเป็นใครอ่ะ
เป็นนกนกดิ
อุ้ยป๊าไม่นั่นแม่นะ
โอ้โห
อยากลงไป
สวยอ่ะ โอ้ยจะไปเป็นตัวนกก่อนไหมเนี่ยรังนกเนี่ย
โอ้ป๊าป๊า
นะ อุ้ยปราสาทเจ้าหญิงอะไรเนี่ย
เจ้าหญิงซินเดอเรลล่า
ว้าว
ซินเดอเรลล่าล่าปราสาทเขาเป็นแบบนี้แหละ
อ๋อเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย เดี๋ยวป้าทำให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน